แม่ผมยาว
บีน่าผมยาวแล้วบรู๊คลินล่ะครับ
เป็นผมยาว
บรู๊คลินผมสั้น
พอใส่แล้วมันดัน
มัน
จมูกเหมือน
แม่
เพราะบรู๊คลิน is a
บอย
Bena is a
โจ
โอเคบรู๊คลินมีรถอะไรบ้างไหนแนะนำให้หม่ามีรู้จักหน่อย ไหนรถดับเพลิงอยู่ไหนครับ โอ้ย คันไหนรถดับเพลิงลูก
อันนี้
อุ้ย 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 อุ้ยอย่ายิ้มนะ อุ้ย
มันบ้าง
บรู๊คลินบ้างอ่ะบรู๊คลินครับ
โอเค
ไหน airplane ที่หม่ามีซื้อให้ลำไหน
จะมี แมวมันเสียหาย
อุ้ยหม่ามีซื้อลำเล็กจัง หม่ามีซื้อลำใหญ่นะลูกจริงๆอ่ะ แล้วไหน daddy ซื้อลำไหนครับ ไหนครับลำที่ daddy ซื้อลำไหน
ตอนนี้
อ๋อสี yellow ไหมครับ น้องบรู๊คลินชอบคอปเตอร์หรือ airplane หรือโทมัสครับ ชอบอะไรครับ
ไอบีซี
ชอบ เอ บี ซี เกี่ยวไหมเนี่ย
ได้ ด้าน
ผิดด้านใส่ใหม่โอเค มองอะไรเห็นไหมนะ น้องบี โอ้โหชอบมากแว่นไม่มีเลนส์ อุ้ย
ไปอาทิตย์
พระอาทิตย์โดนบรู๊คลินเหรอ อ่ะอ่ะยิ้มกับพระอาทิตย์หน่อย นี่นี่พระอาทิตย์ยิ้มให้แล้ว
อะไรกด อะไรกด อะไรอะไร
ยิ้ม พระอาทิตย์หัวเราะยังไงครับ
รู้ ปิ้งบังบัง
ขอบคุณค่ะ
ปิ้งบังบังปิ้ง
ปิ้งบังบัง
ปิ้งบังบังปิ้งบัง
แมรี่ อุ้ยอุ้ย A B C ดีกว่า A B C อะไรคะ ทรงนี้ชอบเหรอคะ เขาเล่นอะไรกันนะ เอ๊ะ